เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะฮะวันนี้พบกับผม
ลิงลพบุรีเกมมิ่งนะฮะ
วันนี้เราจะมาเป็นลิงลพบุรีที่มาตั้งแคมป์1วันกันนะฮะดูซิว่าการตั้งแคมป์นี้มันจะมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆบ้างนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันเลย อันนี้จริงแบบนี้ก็มันก็ไม่เชิงแบบตั้งแคมป์ครับมันมีชื่อว่า <laughs> ลิ้นพันอันนี้ไม่ได้แอปนะฮะ2020 Story นะฮะเป็นแบบที่จะรวมเรื่องราวในปี 2020 มารวมในเกมนี้นะฮะโอเคถือว่าคอนเซ็ปต์ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันเลยโอเคนะตอนนี้เราอยู่กับแคมป์ไฟสุดหล่อเฟี้ยวนะเป็นแคมป์ไฟที่ ค่อนข้างที่จะหล่อเท่นะเป็น แคมป์ไฟ .png ฮะก็มีเชนนะเชน Scary Story Time โอเค
กูหรอก
yeah that sound fun โอเค ถือว่าจะเป็นการเล่าเรื่องผีนะเรื่องน่ากลัวออนไลน์
เอา in morning เจอกันตอนเช้า กูเก่งมากอังกฤษ
ว้าวตอนเช้าแล้วเย้ ว้าวไฟไหม้ด้วยโอ้โหสนุกจังเลย Wake up
มาก ไปมาก
Wake up I was wrong
มาก วัดบองเกิดอะไรขึ้น
we แบบว่า
เลย
what are we going to do
อะไรนะ The helicopter is on all
Order Psycho
other side go ว้าว
โอเคไปห้ามตายเด็ดขาดคือกฎเหล็ก
ไปไม่
ห้ามตายมันคือกฎเหล็กเว้ย
แล้วต้อง
ฟิชโอเคผ่าน
บีแก
easy ไป ผ่านแบบ easy อึชโอเค
มูโนวัน
ไป
มูโนวัน
รีบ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 ขึ้นขึ้นขึ้น
มูโนวัน มูโนวัน
โอ้ how ทำได้ยังไงเพลงออกนะฮะโอเคเราเจอเชนนะฮะ hello เชนโว้ โว้ WOAH โว้โอเคเฮ้ยเหมือนพวกมันจะเคยเฮ้ยเหมือนพวกมัน
ว้า ว้าบอกว่า
ไม่กูจะอ่านว่าโว้อะโว้ you guys made it อ่ะเรียบร้อยนับถอยหลังใครไม่นั่งตาย แต่กูไม่นั่ง ทีฮี ทีฮีว้าวว้าวนั่ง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 เฮ้ยเฮ้ยกูนั่งไม่ได้โอเคนั่งได้ละ
ดังแล้วเฮ้ยดังไม่ได้โอเค
นั่งแล้ว เรียบร้อยนั่งตายเรียบร้อยตายตายสอง กูบอกไงให้มึงนั่งตั้งแต่แรกไม่ฟังกูเลย The supermarket only go for toilet. What that noise
มันเจ็ดน้อยอย่างนั้นมันมีอะไร
noise นั่นเสียงอะไรอ่ะโอ้โห It sound like the
แก ตาวไร people look
affected people look โอเคนะฮะตอนนี้เหมือนว่าเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแล้วนะฮะ
บี เร็ว
Oh but make sure not oh shit โอเคนะฮะตอนนี้ เฮ้ยอย่าไปสู้กับมันมากเพราะเราต้องจำเป็นต้องเก็บเลือดไว้
โยเจอ อ่ะ
ตอนนี้ลิงลพบุรีกำลังสู้กับซอมบี้แมนอ๋อเลือดกู เลือดกู ซอยข่อยแน่นิ้วทุบ ทุบ ทุบไม่ได้วะ ทุบสิวะไอสันขวานทุบทุบ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันทุบไม่ได้แปลกๆกันเนี่ย ทุบทุบโอเคทุบได้ละไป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  ไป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 หากระดาษทิชชู่
13อันโอเคจะเอาไปทำไมเยอะแยะวะเยอะ เฮ้ยเอามาอันนึงจิ๊บจิ๊บเอามาโอเคสี่ <laughs> เอาไปกินนี่คืออาการของคนบ้านยากจนและไม่มีอะไรจะกินแทนที่จะซื้อแทนที่จะเอาอาหารกระป๋องไปแล้วจะเอาทิชชู่ไปทำไมเอออย่างน้อยมันก็ยังทำความสะอาดได้นี่พอเข้าใจไว้แต่ เออมันคือเกมอย่าไปสนใจอะไรกับมันมากมันคือlogic ของมันอย่าไปสนใจอะไรกับมันมากแจ็คโอเคตอนนี้หน้าที่ของเราคือการหากระดาษชำระนะฮะ ปีนเลยเฮ้ยอันนี้หนึ่งนะโอเคปีนเก็บเลือดไว้ดีๆเพราะเราจำเป็นต้องใช้เลือดอย่างมาก
โอเค15เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องการ 13แต่เราได้15อันคืออะไร
ไม่ต้องใช้
โอเค that all of it quick list อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน
เก่ง
โอเค
คาเรน just stop right there are you guys looting <laughs> looting นี่อีกความหมายน่าจะแปลว่า looting นี่ความหมายน่าจะแปลว่าขโมยนะอีกความหมายอ่ะ You are not going anywhere. I am calling the police. Leave us alone, you Karen. โอเค
เหมือนไอ้คาเรนจะเรียกตำรวจนะฮะที่เรามาขโมยของ
โอ้ย
โอ้ โอ้ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม
ไอวิทเอ้ยตรงติด
ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม โอเคมาเอ้ย
เฮ้ย
มันมี
ไอ
ชุดอวกาศ แล้วดู
ใคร
เสื้อกู
พูดอะไรกูนักหนาเนี่ย
ดูเสื้อกูทำไมเสื้อกูเป็นอย่างงี้วะเนี่ย เหตุการณ์อะไรวะ คุ้นๆว่ะ
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ม็อบประเทศไทย
<laughs> ม็อบปลดแอก เอฟ
มันคือ
นี่ออปปี้
Counter Strike เวอร์ชั่นเลโก้ตัวหนึ่งเหลี่ยมที่สนุกมากๆ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเฮ้ยทางมันกว้างไปหรือเปล่าเราจะข้ามยังไงเนี่ยเฮ้ย กูว่ากูตายแน่เลย
เฮ้ยมัน มึงอยู่ตรงเหลี่ยมๆดิอยู่ตรงเหลี่ยมๆ
ฮะ
อ่ากูให้กูไปก่อนเลย
แค่ฟูเทค
คือ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเวลาไปโคตรไวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอ้ยอย่าตายเรียบร้อยตายไปหนึ่งเฮ้ยอย่ายึบจิบกระโดดกระโดด jumping jump jump jump
นี่ไง
โอเคผ่านโอ้เฮ้ยจะตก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 โอเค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 เกือบตกเกือบตก
ตัววะ
เฮ้ย
โอ้แมนเกือบตก เหลือกันอยู่3เทพบุตร
รอที่
ลิงลพบุรีแล้วก็ เออ จะเรียกพวกมึงว่าอะไรดี ช่างมันเหลือลิงลพบุรีแล้วก็อีก2คน เท่จะตาย เท่จะตาย
เวแม่ง มันมีปุ่มให้ปรับแสงแต่
เดอะ โอ้ โอ้
ปรับแสงไม่ได้
กูบอก
แต่ให้เก็บเลือดไว้ตีตีตี จัดการโอ้โหตีโคตรแรงเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนได้ไหมมันสามารถหนีได้ปะไอ้ซานระวังไว้พอเลือดมึงน้อยโอ้โหตีโคตรแรง โอ้โห โอ้ยจะตายโอ้โห เดี๋ยวฟักตีโคตรแรงเลย โอ้โหจะตายกันแล้วท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหตีโคตรแรงเลยว่ะ มาดิครับมาดิครับ
เฮ้ยรอดเว้ยรอดเหลือกูคนนึงโอเคนะครับผู้ชมตอนนี้เหลือลิงลพบุรีคนนึงนะฮะโอ้ โอ้ โอเค โอเคกูมีความรู้สึกว่าเริ่มไม่อยากรอดแล้ว
รีบไปรีบไปรีบไป5 วิรอเกิดอีก5 วิ
โอเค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  โอ้โห obby แกถ้าเกิดว่ากูตายนั้นคือกูตายเลยเนี่ย ท่านผู้ชม
นี่เหลือผมคนเดียวและลิงลพบุรีเราต้องทำได้29ไปไปท่านผู้ชมไปไปอีกนิด อีกนิดไปไปเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมผ่านแล้วเนี่ย
Wait inside โอเครอในนี้ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ในเหมือนจะเป็นห้องของประธานาธิบดีนะฮะอันนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น
ห้องไอ้
อัปปาฮาริมคอนนะฮะแล้วก็ คนนี้ใครไม่รู้มันอยู่ในเกม Roblox โอเคตอนนี้ท่านผู้ชม
แกกูเหงา
Who do you as president เฮ้ยอะไรอ่ะ Steve Chain Lemon D เอาโหวตสตีฟไปแหละ โอเคท่านผู้ชมผมโหวตสตีฟไปนะครับถึงแม้ว่าผมจะแปลมันไม่ออกก็ตาม
สตีฟทำไมครับเหรอ
โอเคท่านผู้ชม
คันมึงเข้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยกูผ่านแล้วว่ะเฮ้ยไอ้ซานกูผ่านแล้วว่ะ
ว้าว
เฮ้ยซานกูผ่าน Alright vote to you I am now the president ท่านผู้ชมผมผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ยน่าจะผ่านแล้วแหละท่านผู้ชมเอ๊ะ ผ่านไหมเนี่ยถือว่าผ่าน เฮ้ยท่านผู้ชม เอ้าท่านผู้ชม ผมได้ bad ending ว่ะเอ้า อ๋อคือเราเลือกสตีฟปุ๊บคือเราจะได้ bad ending ทันทีแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือก เชนอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะได้ true ending นะเอ้ยไม่ใช่ true ending เลยเป็น happy ending นะฮะโอเค ถือว่าพอเข้าใจได้นะฮะโอเคตอนนี้เราสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าเกิดว่ารักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับลิงลพบุรีนะฮะคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมไปละสวัสดีครับ